โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็วันนี้คุณอยู่กับช่อง Feliodas Channel นะ แล้ววันนี้นะ มีดันใหม่เข้ามานะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันได้อะไรบ้าง นี่เป็นดันระดับ hard นะ เป็นดันของเยตไอไม่ใช่เยติสิ ไอโต้เหมือนคิงคองอะกีก้าอะไรสักอย่าง ของที่ได้นี่จะมี Tek Gauntlet นี่ใครยังไม่มีมือนะ มาเอาได้หายไปไหน นี่แล้วก็มี Tek Boot นะสองอย่างเลยที่จะให้มานะ แล้วก็ดันที่แล้วมันแจกเสื้อกับหมวกไปเนาะดันนี้ก็จะเป็น ถุงมือกับรองเท้าเนาะก็ขาดกางเกงแล้วก็มี Tek รางอาหาร Tek ladder นะจะเป็น Tek บันไดแล้วก็ Tek เมกาโลดอน นะครับผม ประมาณนี้เนาะ นะ โอเคสำหรับของที่เตรียมไปนะฮะก็จะมีประมาณนี้ ในห้องมันมีทูดอนด้วยนะผมลงไป survey มันนิดหน่อยนะโอ้โหนานมาก ห้องมันกว้างนะแล้วผมวิ่งหากุญแจกันจ้าละวันเลยนะ <laughs> ก็นะอย่าลืมยาสลบนะเตรียมไปด้วยมันมีเจ้าทูดอนนะตีแรงมาก เอ้ยไม่ใช่ตีแรงมากค่าสลบขึ้นเยอะนะ นี่นะของที่เตรียมไปก็จะประมาณนี้นะ ผมลงไปรอบแรกแล้วผมไม่รอดนะ พอดีลืมเตรียมไอ้นี่ไปชุดเกราะไปเลยไม่รอดไปใส่
A few moments later.
โอเคแล้วก็เข้ามาอยู่ในดันกันเรียบร้อยนะครับ นี่คือจุดเกิดเรานะ ครับ ลงไปข้างล่างนะจะเป็น ห้องไอ้นี่ ห้องที่มันต้องใช้ประตูเอ้ยมันเป็นประตูนี่นะตรงนี้เราไม่ไปเราขึ้นข้างบนเนาะ ไปลุย เดี๋ยวนะศึกษาเส้นทางแป๊บ โอเคมาทางนี้ เลี้ยวขวา น่าจะใช่ ตามมาเลยนะ เดี๋ยวนะ รู้สึกเหมือนผิดห้อง <laughs> กินยาสักหน่อย ได้วิ่งไวๆ ปาบเขาให้ห้องแรกห้องนี้เป็นห้องบีเวอร์นะฮะ จะมีทั้งหมด4 wave นะ ก็สำหรับใครที่ ลูกซองแรงๆก็น่าจะตัวละนัด2นัดก็น่าจะแตก ผมไม่แรงเท่าไหร่ 4 เวฟนะฮะ ยิงไปเรื่อยๆ โอเค เวฟสุดท้ายละ ห้องมันก็ไม่ได้โหดอะไรนะ แต่ว่า มัน น่ารำคาญนะ มันมีหลายเวฟ โอเค หมดละ นะครับ ทีนี้เราก็วิ่งตรงต่อไป เป็นทางไหนวะ นี่น่าจะทางนี้ ถูกไหม หลงนะ หลงบ่อยนะ <laughs> แล้วก็นี่ถึงตรงนี้นะ ตรงไปข้างหน้านะ จะเป็นห้องหมากับลิงนะ มี4เวฟ เราถ้าใครจะเอากุญแจเลี้ยวขวานี้ นะครับ ตามทางมา ทางมากุญแจค่อนข้างอันตรายนะ มันมีหนามที่มันทิ่มลงมาด้วยนะ ทางนี้ไหมวะ เออ ใช่ใช่ใช่ นี่ อันตรายมากตรงนี้ สมาธินิดนึงนะ กะจังหวะดีๆฮะ โอเค นี่มีพิเทโนดอนนะ ให้จับนะครับ ก็วิ่งตรงล่างเลย นี่นะ ตัวที่มีให้จับประมาณนี้ เลี้ยวไป ตามทางมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอกับห้องแมงมุมเนาะ น่าจะใช่ เออ ใช่ใช่ใช่ ปราบเขาให้ มี4เวฟเหมือนกันนะ ตัวละนัดกันไปเลย มา เอาจัดก็มา เฮ้อ โอ้ย โอเค อีกเวฟหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมา โอเคหมดเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้ห้องแบกุญแจนะน่าจะ โอเค ขึ้นบนนะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ นี่นะจะเอากุญแจนะอันนี้มาเพื่อเอากุญแจโดยเฉพาะนะ น่าจะเป็นทางนี้ หรือเปล่าวะ เข้าไปห้องปะเนี่ย นิดนึงนะอ๋อนี่ ห้องหน้านี้ นี่นะอันนี้พอเราเข้ามามันจะเป็นห้องแมงมุมใช่ไหม แล้วมันก็จะมีสุดมุมนี้ นี่จะมีทางให้ไปตรงนี้นะ นี่นะ แล้วก็เห็นนะข้างหน้าไหม กล่องขวา นี่เลี้ยวขวามานี่ ห้องนี้เป็นห้องกุญแจ yes นี่นะ ห้องนี้เลย นะครับไป เรากลับไปห้องเดิมของเราเนาะ มาทางไหนไปทางนั้นนะกลับทางนั้น วิ่งผิดทางป่าวะ ถูกแหละ เฮ้ย บางทีก็ จำทางไม่ได้นะ แต่ถ้าเล่นไปสักทีสองทีก็จำได้นะ ปกติแล้วก็ทีสองทีก็จำได้ละ นี่นะผมจะมาตายตรงนี้แหละ โอเคโห สมาธินิดนึงนะ โอเคครับไปเลย กลับไปห้องเกิดของเรานะ วิ่งตามทางมาได้เลยนะ ก็ ถ้าไม่นับไปเมื่อกี้นี้ก็ น่าจะอันตรายสุดก็เข็มนั่นละ นี่นะเราเข้าห้องนี้ห้องบีเวอร์ ไป ตามทางไปเรื่อยๆครับ ทางมันค่อนข้าง ทางมันค่อนข้างวกวนนิดนึงนะ ทางไหนลงล่างนะครับ ใช่ไหม yeah โอเค นี่ เลี้ยวขวานี้หน้าเป็นประตูเข้าไปเลย นะ ก็มีกล่องเนาะ แล้วก็มาห้องนี้เป็นห้อง Turbo Rex นะ เป็นทีเล็กที่วิ่งไวนะ ตีแรงไหมก็ไม่เท่าไหร่ฮะ แต่มันวิ่งไว เกาะใครไม่หนาก็ผมแนะนำอย่าบวกนะ ทีเล็กก็คือทีเล็กอะยังไงมันก็ตีแรง ดวงผมก็ไม่ค่อยดีนะเรื่องลูกซองเนี่ย เอาหลายทีก็ไม่เคยได้ขึ้น300ที โอ้ย โอ้ย ช่องทุยลูกซองชอบบักอะ มา โอเค ก็น่าจะมีประมาณ3เวฟนะฮะ โอ้ยเอางี้เลย ในกล้องหน่อย โอเค4เวฟเป็นที่เรียบร้อยนะ โอ้ย ติด โอเค เรามาจากห้องข้างบนเนาะใช่ไหม งั้นเราก็ไปห้องนี้นะ ใช่ไหมวะ yeah ใช่ นี่ห้องนี้แหละทีเด็ด ทูดอน หามุมเลย วิธีนี้ผมว่าง่ายสุดนะ อย่าลืมกินยาสลบนะ ไม่งั้นแตกนะ ยากันสลบอย่าลืมเอามานะ เป็นตัวที่น่ารำคาญมาก จริงๆ มีประมาณ3เวฟนะ ก็ใช้วิธีนี้จะไวสุดนะ โอเค จบกันไป เราอย่าได้พบได้เจอกันอีกเลย โอเค ออกมาปุ๊บ ไปห้องบนนะ ปึ๊บ นี่ เลี้ยวซ้ายมานะ ตามทางมาเรื่อยๆครับ นี่พอถึงอันนี้นะ จะมีซ้ายกับขวาเนาะ ข้างซ้ายจะเป็นห้องงูกับตะขาบนะ จะเป็นห้องที่ไปเอาของพรีเมียมได้นะฮะ ใครอยากไปก็ไปนะ ห้องขวานี่จะเป็นห้องของคิงคองนะ เราต้องการผ่านด่านเนาะ เป็นคิงคอง level up มันจะตัวใหญ่ขึ้น อึดขึ้นเรื่อยๆนะ ผมมาตายห้องนี้แหละ หลังจากห้องนี้ไปผมก็ไม่รู้แล้วนะ มันเป็นอะไร ขอบอกเลยว่าตีแรง มากๆ พยายามอย่าแทงนะ เกาะหนาแค่ไหนก็ไม่อยากจะแทงนะ เรา ไม่แทงอะ ไม่โดนตีดีที่สุดนะ เราจะได้ไม่ต้องเสีย ค่าเกาะ ซ่อมเนาะ มีประมาณ4เวฟนะ น่าจะประมาณนี้เท่าที่ดู มา ปักกล้าม ปักกล้ามเหรอ เอื้อกันกระสุนไหมฮะ โอเค เสร็จเรียบร้อย ก็ไปห้องบนนี่ วิ่งต่อไปเลย โอ้ เอาอีกแล้วเหรอ หลังจากนี้ไปผมไม่รู้แล้วนะว่ามันยังไงนะ สมาธินิดนึง โอเค ผ่านมาแล้ว โอ้ย สว่างโพล โอเค ตรงไปเลย โอ้ย อย่าลืมปีกแมงปอนะ โอเค ประมาณนี้ เนี่ย ใส่นี้กัน ช่วยวิ่งไวนะ อันนี้ ผมก็ใส่มา ไป โอ้โห มี2อันเลยเหรอ บัดเจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้ นิดเดียวเอง เกือบแล้ว เกือบได้อัดใหม่แล้วกู โอ้ มาถึงห้องบอสแล้วนะ เดี๋ยวนะ กูมาถึงห้องบอสโดยที่ ไม่รู้ว่ากล่องเทคกล่องไหนเนี่ยนะ โอเค เอาเป็นว่า เพื่อผ่านด่านแล้วกัน <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหากล่องเทคอีกทีเนาะ แล้วก็ ทำไงดี ทำไงดี เดี๋ยวจะไปหากล่องเทคอีกทีแล้วกัน ขออภัยด้วยจริงๆนะฮะ ใครมี quest weekly dungeon นะฮะ กดเลย ผมได้กดเรียบร้อยแล้ว ไปดูบอสกัน โอ้ พื้นอย่างนี้ จะเอ๋คิงคอง ใช่ไหม โอ้โห ยิงไป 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 ยิงไปเรื่อยๆนะ วิ่งวิ่งยิงยิงวิ่งวิ่งยิงนะ โอ้ย ผมเฟลจริงๆนะเนี่ย แบบว่าไม่ได้ เอากล่องเทคให้นะ ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ขอโทษอย่างแรง อย่างรุนแรงเลย มีลิงปลาอึด้วย มีสมุนลิงด้วยนะ <laughs> ลิงน้อย ลิงกลางแล้วก็ ลิงใหญ่ มาดิ มาดิ จะแตกแล้ว โอเค หมดยัง yeah นะครับ เป็นไงล่ะ สยบลิง นะ ถ่ายรูปคู่สักหน่อยไหม นี่เป็นไง Feliodas ผู้สยบลิงนะ น่ะเป็นไง ขนเราผิวสบายมากเลยนะ <laughs> ไปกลับบ้าน โอเค ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวดันเจี้ยนนะ ก็ผมต้องขอโทษจริงๆนะฮะ ที่ผมไม่ได้ดูนะ พอดีว่า ลงไปผมก็เบลอๆเนาะรอบแรก นี่ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วนะ ลงเสร็จก็เที่ยงคืนนะ เอ้ย ไม่เล่นเสร็จนะ อัดเสร็จก็เที่ยงคืนพอดีนะครับ สำหรับใครชอบก็ ขอบคุณนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะฮะ แล้วก็ โชคดีนะฮะ ฝันดีครับผม แล้วก็ขอบคุณครับ
Sky, gonna raise our cup to the stadium lights for the glory, for the glory.